ให้เหมาะสม แต่แล้วการติดเสียบยอดผมใช้เสียบยอดหรือติดตา เสียบยอดเสียบยอดติดเสียบถึงไผ่ไหม รู้จักไผ่ป่ะ นะ ถ้าคุณจะเสียบแบบงก คุณเสียบข้างบน เวลาทุเรียนนอกจากเม็ดมาเนี่ยมันจะขึ้นไปป่องนิดนึงแล้วมาครอบแล้วก็เป็นต้นเข้าใจไหม
อืม อืม
ไอ้ตรงป่องเรียกว่าไผ่
อ๋อ
ถ้าคุณเสียบแบบชัวร์โตดีกับพืชแล้วไม่เกิดลักษณะรอยแผลแต่มันอยู่ข้างใต้ ตัดตรงตรงรอยใกล้ๆไผ่ให้ปลายลิ่มมันอะเสียบติดไผ่
อ๋อ
ติดไผ่แล้วหน่อยนึงอันนี้มาเผยแพร่ที่ทานโตตั้งนานแล้วแต่ตรงนี้คุณไม่ต้องรอเลยแต่ว่าเสียบติดไผ่แล้วกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ติดกูเสียเลย ใช่ <laughs> ป่ะงกไงนะแต่เสียบติดไผ่เนี่ยมัดเดียวจบส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น นะเสียบติดไผ่ให้ให้ปลายลิ่มติดนิดหนึ่งแล้วก็พัน
อืมแต่ต้นมันเตี้ย ต้น ต้นมันเตี้ยครับ
นะต้นจะเตี้ย
ครับ
ต้นจะเตี้ยก็ไม่โตใช่นะนะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็แต่ว่าต้นจะแข็งแรงสมบูรณ์ จะทนลมได้ เพราะจันทบุรีเนี่ยนี่มาจากโน้ตฮาวของรุ่นลุงดำจันทบุรีเขาเสียบติดไผ่เพราะทุเรียนเขาเนี่ยไปแล้วลมเพราะจันทบุรีมันลมเยอะ
ครับ
อ่าใช่ไหมถ้าเสียบยกสูงเนี่ยลมมาปุ๊บไปเลย รอยแผล เข้าใจป่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำมาตรฐานกิ่งพันธุ์ นะเหมือนกับกล้ายางพาราไอ้กล้าปาล์มน้ำมันกล้ายางพาราที่เราทำมาตรฐานเพราะคนจะปลูกเป็นล้านไร่ วันนี้ใครจะทำก่อน แต่ที่เนี่ยผมคิดว่าทุเรียนบ้านหาง่ายเม็ดง่ายสุดคุณต้องทำระบบให้ได้แล้วขึ้นมากับเนี่ยอำเภอเนี่ย ระบบต้นพันธุ์ทุเรียนที่ดี ใช่ไหมที่ดีแข็งแรง นะเพราะติดไผ่จะแข็งแรงเพราะมันติดมันได้อาหารโดยตรงจากเอโดสเปิร์มจากเม็ดมันตอนเสียบรอยแผลใหม่มันเชื่อมแผลเร็ว นี่นี่คือหลักการเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ใครจะเต้น รากจะลึกยาวแค่ไหนถุงต้องถุงเท่าไหน step นะสองการเสียบเสียบติดไผ่ขาริมติดไผ่ทำ step เดียวเลยเข้าใจปะ นะได้เลย นะแล้วต้องดูต่อว่าพอเสียบติดไผ่เนี่ยจะแข็งแรงกว่าคุณสามารถล้างรากห่อส่งไกลได้
ล้างรากออกส่งไป
ล่าล่าเสียบจงกัน
ไอ้ปัทมามันทำอยู่ จากปัทมาป่ะปัทมามันอยู่ในทุเรียนน่ะปัทมาอยู่
ที่ไหนครับอยู่อยู่ที่ไหน
รู้รู้จักครับผม
ตะวันออกอ่ะ รู้จักปัทมาทำอยู่เห็นป่ะใช่ป่ะนั่นแหละเนี่ยผมอยากให้เกษตรกรคิดกันเอง
ใช่ทำครับผมทำอยู่ครับผม
คือรอราชการไม่ได้ ผมเนี่ยแค่เป็นอาจารย์อ่ะแก่ๆแล้วมาเดินดูแต่เราเห็นอะไรต่างคุณรวมกันทำขึ้นมาแล้วเซตขึ้นมาเดี๋ยว อ่าอะไรไปช่วยใช่ไหมของของเบตงเนี่ยเรามีมาตรฐานของ พันธุ์ทุเรียนเบตงที่มีมาตรฐานสเปคอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วออกไปปุ๊บเนี่ยมันมั่นใจผู้ซื้อแล้วคนที่จะลงทุนใหญ่รู้สึกมั่นใจเราก็ให้หลักการเขาที่อธิบายต้องไปยี่สิบที่ปลูกและวิธีปลูกยังไงต่อให้เขาหมด เราจะได้พ้นข้อหาว่าหลอกลวง นะถูกป่ะแล้วเราบอกไม่ต้องห่วงเรามีมาตรฐานอะ เข้าใจป่ะก็ช่วยเกษตรกรผู้ช่วยคนลงทุนใหม่ๆไม่พลาด สำคัญที่สุดเพราะนี่เป็นเป้าใหญ่ที่เริ่มต้นเพราะจะปลูกแสนไร่ล้านไร่เนี่ย
ครับผม
เขาต้องการพันธุ์ทุเรียนที่ดีตรงพันธุ์มีคุณภาพดีปลูกแล้วไม่ตายและปลูกอย่างถูกต้องนั่นคือเป้าหมาย เข้าใจไหม อย่าให้ทำมันเรื่องศักดิ์ศรีพวกเรา ใช่ป่ะสมศักดิ์ศรี
นี่ <laughs> ครับครับ
มีการขายไหม นะ
โอเค